พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การสรรเสริญและปัญหา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมที่จะมีโอกาสได้นมัสการพระเจ้า เพราะว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับวันอาทิตย์เราจะนมัสการพระเจ้าเราจะจัดเวลาแยกเวลาเอาไว้พิเศษเพื่อที่จะมีโอกาสปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในการนมัสการถวายเกียรติสรรเสริญพระเจ้าเฉลิมฉลองการที่พระเจ้าทรงเมตตา อภัยบาปให้กับเราทั้งหลาย เฉลิมฉลองการที่พระเจ้าปกป้องคุ้มครองวิญญาณจิตของเรา ช่วยเหลือ ได้นำพาชีวิตเราให้พ้นจากหลุมแห่งความมืดมิดแห่งความมรณาชีวิตแห่งความพ่ายแพ้ชีวิตที่ถูกความบาปกดขี่ข่มเหงมาเป็นเวลาช้านาน พระเจ้าฉุดเราขึ้นมาพ้นจากจุดนั้นสู่ผู้ที่มีชีวิตแห่งชัยชนะมาพร้อมกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นผลแรกแห่งการฟื้นคืนพระชนและนำชัยชนะมาถึงเราทั้งหลายและเราเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความหวังใจด้วยความเชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นวันนี้จึงสำคัญมากๆสำหรับคริสเตียนนะครับที่จะนมัสการพระเจ้า แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากที่เราจะมีโอกาสไป สามัคคีธรรมกันที่คริสตจักรที่อาคารที่โบสถ์ในห้องประชุมอาจจะไม่สะดวกเหมือนแต่ก่อนเหมือนที่ผ่านมาแต่สิ่งเหล่านั้นไม่อาจที่จะ หยุดเราทั้งหลายผู้เชื่อหยุดเราทั้งหลายสาวกผู้ศรัทธาในพระเยซูให้ไม่ต้องนมัสการพระเจ้ามันไม่สามารถหยุดยั้งเราได้เราจะนมัสการพระเจ้าในทุกจังหวะของชีวิตในทุกสถานที่ที่เราอยู่คุณผู้ฟังครับเราก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าว่าแม้ว่าในช่วงนี้เราไม่มีโอกาสนมัสการ ด้วยกันร่วมกันทางกายภาพหรือพบกันแบบตัวเป็นๆนะครับเหมือนที่เราคุยกันแต่เราก็มีโอกาสได้พบได้เจอได้เห็นหน้าค่าตาได้ยินเสียงและสื่อสารกันทางช่องทางของสื่อโซเชียลต่างๆที่ มีโอกาสอำนวยความสะดวกให้กับเราอย่างมากมายเลยทีเดียวขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเทคโนโลยีเหล่านั้นเราใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตของเรานะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันอาทิตย์นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ในการที่จะศึกษาที่จะภาวนาร่วมกันวันนี้นะครับเราตั้งชื่อว่าการสรรเสริญและปัญหา คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมมีคำถามมีข้อข้องใจจากผู้ฟังจำนวนมากนะครับที่สอบถามเข้ามาอย่างรายการซึ่งผมก็ได้เก็บเอาไว้และรวบรวมมาจนถึงวันนี้มีโอกาสนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังนะครับคำถามนี้น่าจะเข้ากับประเด็นของเรื่องราวจากพระคำของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ด้วยนะครับคำถามนั้นบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นเป็นความผิดความบาปของใคร และคริสเตียนที่ติดโควิด -19 ป่วยและเสียชีวิตนั้นเป็นความผิดของใครเป็นความบาปของใคร ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่จะอธิบายให้อิ่มใจให้จุใจกับทุกคนนั้นค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันกระทบไปทั้งโลก ไม่เว้นว่าคนนั้นจะยากดีมีจนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครเป็นคริสเตียนหรือเป็นผู้เชื่อหรือเป็นคนที่ไม่มีศาสนาอยู่ที่ไหน เชื้อชาติภาษาใดก็พบกับปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันไม่แตกต่างกัน ซึ่งเมื่อผมได้รับคำถามนี้เข้ามานะครับผมก็อธิษฐานและผมพอจะคาดเดาได้ว่าผู้ที่ถามคำถามเหล่านี้มักจะมีความสงสัยในพระเจ้าและมักจะมีความคิดเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านเหล่านั้นอาจจะสูญเสียและท่านก็จะบอกว่าถ้าพระเจ้า ไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพ่อของท่านญาติของเขาคงจะไม่ต้องเสียชีวิตหรือคนรักของเขาคงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือตัวท่านเองตัวเขาเองอาจจะไม่ต้องตกงานอาจจะไม่ต้องลำบากลำบนเพราะโควิดมันระบาดเลยทำให้ต้องถูกออกจากงานต้องเปลี่ยนงานทำให้มีชีวิตที่ยากลำบาก จึงเป็นคำถามว่าทำไมพระเจ้าจึงให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำไมพระเจ้าไม่ปกป้องลูกของพระองค์เอาไว้ไม่ให้ต้องเกิดปัญหาเหล่านี้ คุณผู้ฟังครับในช่วงโควิด -19 นี้นะครับมีเพื่อนผู้รับใช้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือหลายท่านครับที่สหรัฐอเมริกาท่านก็เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 และผู้รับใช้พระเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความเคารพนับถือกันที่เดนมาร์กที่เยอรมันท่านก็เสียชีวิตเพราะโรคโควิด -19 นี้คุณผู้ฟังครับแรกๆทีเดียวเมื่อปีก่อนนู้นนะครับเมื่อโควิด -19 เริ่มต้นใหม่ๆผมก็ใจหายและเสียใจที่ผู้รับใช้พระเจ้าต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บนี้ และผมมีความรู้สึกวิตกกังวลอย่างมากมายในช่วงแรกว่าจะเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้อย่างไร ขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อเวลาผ่านไปทำให้ผมเข้าใจว่าพระเจ้าต้องการอยากจะสอนผมและให้ผมมีความเข้มแข็งในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดในวันนี้ที่เราจะเรียนรู้ชีวิตของท่านนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าโรคร้ายเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวผมเองกับครอบครัวหรือกับคนที่เรารักใกล้ตัวเข้ามาแค่ไหนก็ตามมันไม่สามารถที่จะหยุดยั้งชีวิตความเชื่อของผมที่มีในองค์พระผู้เป็นเจ้าหยุดยั้งในการที่ผมจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าได้ต่อไปโดยความชื่นชมยินดีโดยไม่ตำหนิไม่กล่าวโทษและไม่ขุดคุยหาต้นสายปลายเหตุว่าใครเป็นต้นเหตุและทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เพราะผมรู้ว่านั่นเป็นวาระที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ต้องการให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้พระนามของพระเจ้าได้รับเกียรติเพราะชีวิตของเราที่เผชิญกับปัญหานี้โดยการพึ่งพิงในพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการที่เราจะได้รับคำตอบในเรื่องนี้นะครับผมจะขอยกพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นบทที่9มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับพระธรรมยอห์นบทที่9ตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไปกล่าวว่า เมื่อพระองค์เสด็จดำเนินไปนั้น ทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิด และพวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ใครได้ทำผิดบาปชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาเขาจึงเกิดมาตาบอด พระเยซูตรัสตอบว่า มิใช่ว่าชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาได้ทำบาปแต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขา คุณผู้ฟังครับนี่ก็น่าจะเป็นคำตอบหนึ่งในการที่จะบอกว่าเหตุที่โควิด -19 เกิดขึ้นในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวของพวกเราทั้งหลายนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาหนุนใจซึ่งกันและกันวันนี้ครับ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่138นะครับผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังฟังด้วยกันครับตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไปจนถึงข้อที่8นะครับพระธรรมสดุดีบทที่138ข้อ1ถึงข้อ8มีใจความดังต่อไปนี้ครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ต่อหน้าบรรดาพระ ข้าพระองค์กราบลงตรงมายังพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และถวายโมทนาพระคุณแก่พระนามของพระองค์ เพราะความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระนามและพระวจนะของพระองค์เหนือสารพัด ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ได้ทรงตอบข้าพระองค์ พระองค์ทรงเพิ่มกำลังจิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า บรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกจะสรรเสริญพระองค์เพราะท่านเหล่านั้นได้ยินพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ และท่านเหล่านั้นจะร้องเพลงถึงพระมันคาของพระเจ้า เพราะพระสิริของพระเจ้านั้นใหญ่หลวง ถึงแม้พระเจ้านั้นสูงยิ่งพระองค์ก็ทรงเห็นแก่คนต่ำต้อย แต่พระองค์ทรงทราบคนโอหังได้แต่ไกล แม้ข้าพระองค์เดินอยู่กลางความลำบากยากเย็น พระองค์ทรงสงวนชีวิตข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกต่อต้านความพิโรธของศัตรูของข้าพระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็ช่วยกู้ข้าพระองค์ พระเจ้าจะทรงให้สำเร็จพระประสงค์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขออย่าทรงละทิ้งพระหัตถกิจของพระองค์ คุณผู้ฟังครับพระธรรมสดุดีตอนนี้นะครับก็คล้ายๆกับพระธรรมสดุดีอีกหลายๆบทซึ่งได้มีการบรรยายถึงความยากลำบากที่ผู้เชื่อในพระเจ้า สาวกของพระเจ้า ประชากรของพระเจ้าต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน แน่นอนครับ ทุกคนที่เผชิญกับปัญหาความยากลำบากในชีวิต แทนที่เขาจะโจมตีตำหนิพระเจ้า บ่นว่าพระเจ้า แต่เขาดำเนินชีวิตเผชิญกับความทุกข์ยากนั้น ไปพร้อมกับการนมัสการสรรเสริญพระเจ้า โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีที่เขาได้รับมาแล้ว ที่พระเจ้าประทานให้กับเขาแล้ว ดังนั้นวันนี้เราทั้งหลายอาจจะมีโอกาสได้ร่วมกับพี่น้องคริสเตียนของเราคนอื่นๆ ในคริสตจักรในโบสถ์ที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนมัสการสรรเสริญพระเจ้า จึงอยากจะให้เราทั้งหลายได้รับการหนุนใจว่าให้เราจงมองดูรอบตัวเราว่า แม้ว่าขณะนี้วันนี้ชั่วโมงนี้เราแต่ละคนได้เผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากลำบากไม่แตกต่างกัน แม้ปัญหาที่พบเจออาจจะแตกต่างกันไป แต่ความทุกข์ยากความกดดันที่เราได้รับมีไม่แตกต่างกันนั้น ขอเพียงให้ปัญหาทั้งหมดเหล่านั้นเป็นเหมือนประตู เป็นเหมือนโอกาสที่เราจะได้คุกเข่าลง หันมาหาพระเจ้านมัสการสรรเสริญพระเจ้า หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน เสริมกำลังความเชื่อซึ่งกันและกัน ด้วยการนมัสการพระเจ้า อธิษฐานเผื่อกัน ขอบพระคุณพระเจ้า ท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางวิกฤต ด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ยังจะขอบพระคุณพระเจ้า คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าสดุดีบทที่ 138 นี้นะครับ เราสังเกตเห็นว่ากษัตริย์ดาวิดท่านเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้า โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า โดยไม่รอจนกระทั่งให้ปัญหาหรือความทุกข์ยากของท่านได้รับการแก้ไขซะก่อน จึงจะสรรเสริญจึงจะขอบคุณพระเจ้า แต่ท่านสรรเสริญพระเจ้าทั้งที่ปัญหายังอยู่ ความทุกข์ยากลำบากยังอยู่ เพราะท่านรู้ว่าในการนมัสการสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้านั้น เป็นโอกาสที่พระเจ้าจะได้ทรงเปิดเผยพระองค์เองให้กษัตริย์ดาวิดได้เห็นว่าพระองค์คือพระยาเวห์นั้นทรงเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิต และพระองค์ทรงรักเขา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อเขาเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้สถานการณ์ของชีวิตจะเปลี่ยนแปลง ขึ้นขึ้นลงลงสุขทุกข์ปะปนกันไปบ้าง และจากนั้นเราจะเห็นว่ากษัตริย์ดาวิดได้คร่ำครวญถึงความช่วยเหลือของพระเจ้าในอดีตที่ผ่านมาที่มาถึงชีวิตของท่าน ที่มาถึงประชากรของท่าน เพื่อที่จะเป็นการช่วยปรับมุมมอง ด้วยสายตาของพระเจ้าด้วยแว่นตาของพระเจ้าที่จะมองดูปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นที่กำลังเผชิญอยู่นั้น แล้วก็จะมีโอกาสเตือนตัวท่านเองว่า ถึงแม้ว่าชีวิตจะยากลำบากจะทุกข์เข็ญเพียงใดก็ตาม แต่พระเจ้าจะยังคงอยู่ใกล้ผู้ที่ขัดสนผู้ที่ยากลำบากผู้ที่ยากจนเป็นพิเศษ แม้ว่าเราอาจจะคิดว่าผู้ที่ดีพร้อมผู้ที่ไม่มีปัญหาอะไรผู้ที่มีแต่ความสุขนั้นเขาเป็นผู้ที่ได้รับพรพิเศษมากกว่าเราก็ตาม ขอให้ภาพนั้นเป็นภาพที่เรามองว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตาเพราะว่าเราทั้งหลายก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับพรพิเศษจากพระเจ้าเหมือนกัน แม้ว่าเวลานี้เราอาจจะมองไม่เห็นพรนั้นเพราะว่าพายุคลื่นลมปัญหามันสุมทับเรามากจนเกินไป แต่อย่าลืมว่ากษัตริย์ดาวิดมีประสบการณ์อย่างมากมายที่ได้รับพรจากพระเจ้าจนหยุดไม่ได้ที่จะสรรเสริญพระเจ้านะครับกษัตริย์ดาวิดนั้นพระองค์ทรงมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่น ที่จะเผชิญปัญหาด้วยการสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าแทนการตำหนิหรือแทนการหนีออกห่างจากพระเจ้านะครับ และแน่นอนครับวิธีการเผชิญปัญหาด้วยการนมัสการสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าสามัคคีธรรมหนุนใจซึ่งกันและกันนั้นน่าจะเป็นบทเรียนน่าจะเป็นแบบที่เราทั้งหลายจะใช้ในการเผชิญกับปัญหาที่เราทั้งหลายได้พบได้เจอกันในปัจจุบันนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ คุณผู้ฟังครับจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับที่เราจะต้องมีความพร้อมที่จะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเรา เมื่อเราเผชิญกับปัญหาเราจะมองที่พระเจ้าปัญหาเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในเส้นทางการดำเนินชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการหนุนใจเราทั้งหลายนะครับผมจะขอนำพระธรรมสดุดีบทที่121มาอ่านสู่คุณผู้ฟังฟังในวันนี้ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้อารักขาเราทั้งหลายครับพระธรรมสดุดีบทที่121ข้อ1เป็นต้นไปกล่าวว่า ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไป ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับ ขอพรของพระเจ้า การหนุนใจด้วยพระคำของพระเจ้านี้อยู่กับคุณผู้ฟังตลอดไป เอาละครับ ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพร อารักขา คุ้มครองคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกเจียนตายดังคลื่นและลม ซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชิดชูใจที่อ่อนแรงพระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้ ลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติใจในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติใจในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน โปรดเดินเคียงข้างฉัน